วันนี้พามาดูสวนทุเรียนผมนะครับ หลังโดนน้ำท่วมมาสองวัน มีวิธีการจัดการอย่างไร อันนี้ผมก็ศึกษามาจากใน YouTube อีกทีนะครับ ก็คือสำหรับผมนะครับ ก็คือเอาหลังน้ำท่วมนะ ก็เดินดูความเสียหายแล้วก็ฉีดโคลนออกให้หมด คือให้ได้มากที่สุด แล้วก็ผมใช้จุลินทรีย์กับฮิวมิกพ่นโคลนนะครับพ่นโคลนเพื่อให้เรียกจุลินทรีย์ภายในดินกลับมาช่วย แล้วก็ใบและลำต้น คือผมพ่นจุลินทรีย์และฮิวมิกประมาณหนึ่งอาทิตย์ อีกหนึ่งอาทิตย์ผมก็พ่นใบและลำต้นด้วยคอปเปอร์ครับ เพราะว่าหรือยาลาทั่วไปครับ ยาลาที่แรงๆหน่อย เพราะว่าผมเดินสำรวจดูแล้วของผมเสียหายพอสมควรเหมือนกัน ใบเริ่มเหลือง แล้วก็มีกิ่งแห้งครับ ผมก็เลยพ่นคอปเปอร์ที่ใบและลำต้น เนี่ยครับ ตอนท่วมนี่มิดโคนเลยครับ ท่วมมิดโคน ท่วมถึงคันดินนี่แหละครับ มิดไปเลย แต่ท่วมแค่สองคืนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สรุปนะครับ ผมหลังน้ำลดนะครับ เดินดูความเสียหายแล้วผมหนึ่งคือล้างโคลนออกจากลำต้น ไม่ว่าจะฉีดหรือล้างหรืออะไรก็ได้ครับ ใช้น้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่าในบ่อนี่แหละครับ แล้วก็สองคือผมพ่นจุลินทรีย์ แล้วก็ฮิวมิก เพื่อให้ดินกลับมามีชีวิตชีวา มีสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ สาม ถ้าใบไม่เสียหายก็ไม่เป็นไร ส่วนของผมมันมีบางต้นครับมันเสียหาย ผมก็เลยพ่นใบด้วยยาลาที่แรงๆ ผมใช้คอปเปอร์ครับ ขอบคุณครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ